เชี่ยมาถึงก็ทุบเลยเหรอ
มาถึงก็เอาเลยเหรอ
ตบพื้นพี่
โอ้
เอือโดน
ยลืมไปว่ามี shockwave
มาอีกแล้ว
แม่งสายผมแม่งยิงยากไงไม่รู้ว่ะ
โดนพี่ เออ
มันแบบมันไม่ได้จังหวะสวยๆเลยอะ
นี่ โดนได้ไงวะเนี่ย
ยิงช้าตลอดเลยเว้ย
เก็บกระสุนไม่
เนี่ยเข้าเยอะอยู่
ดูเพิ่มเลือดน้อง
อ๋อใช่ลืมดูเลือดตัวเองเลยไปเถอะ
ตาย มีของมีของ ออกมา เอาอยู่ไหนวะไอ้
โอ้ได้ยิงแค่เนี้ย
อืมหยิบมายิงแล้ว
น้องโคตรเปิดแต่ยิงได้แค่เนี้ย
บุกมาหาเรา เออ
อุ้ยโดน double
เชี่ยเต็มเลย
หูยเกือบ
ไม่ไม่ไอ้นี่ทำงานอะไรนะ
กันตาย
งานสายทำงานแล้วโอซิริส
เว้น
เดี๋ยวเราก็จะชำนาญพี่ระวังขาหักด้วยสวย
โอ้โหยิงเนี่ยแป๊บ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 แม่งก็ตัวแม่งแข็งละ โอ้ย ขอดูคอนโดฉัน
เปี้ยงไว้ใส่ที่ท้องมัน
หมดแล้ว
ไอ้ skill ที่ craft เครื่องปั่นไฟได้วัตต์เพิ่มมันไม่ใช่ skill ที่แบบวางเพิ่มจากหกเป็นเจ็ดได้พี่
เวท แข็งเลย ตรงนั้นแหละแล้วก็โดดโดดไปขวานิดนึงก็ได้
ผมจำท่าไม่ได้แล้วว่ะ จะทำอะไรผมนะ
โดดเลยโดดเลย
<laughs> จะทำอะไรผมนะ อ่า
ที่เดิมเลยภูเวทเหมือนเดิม
โดนอีกแล้วเอาที่เดิมเลยนะพี่
สองเอาเลย
อีกแล้วเหรอ
มาตรงกลางมาตรงกลางภูเวทตรงพี่นี่ ตรงกลางตรงกลางเออแล้วโดดมาทางโดดกลับมาทางเดิม
รับน้อง
หนึ่งสองไป เอาสาม สามชิ้น เบสมา เอา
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 คืออะไรอยู่
มันอยู่ๆก็ล่วงมา นี่จะไม่มีใครตายใช่ไหม
พี่พูดทำไม
เอ้ยถามไง
<laughs> พี่พูดทำไม
ตรงกลางเลย
เอามันเล็งผมอีกแล้วพี่
ตรงกลาง
ตรงกลางน่าได้อยู่
ตรงกลางได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ตรงกลางได้
เตรียมโดดไว้ หมอนี่ละโดด สวย
กลางไม่ได้แล้วไปทางนู้นแล้วนะ
โอ้
วิ่งมานี่วิ่งมานี่
ย
แล้วก็โดดกลับมานะ
มัน
โดนไม่หยุดเลยตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยกำปั้นแม่งเนี่ย
นายกดจะเรียกเลย เยลลี่ระวัง
น้องเยลลี่นี่เทพมากเลยมายิงเราเนี่ย
ไปโดนอีกครับ
เสียงคนยังโอ้
โอ้ my god
โดนเหมาสี่เลยเหมาหกเลยมั้ยเนี่ย
เหมา
มันมาหลัวจัดเลย
โดดมาโดดไปเลย
โดนซอยจัดพี่
ดีปะเนี่ย
ลองเวฟพี่
โอ้โดนอีกแม่งเอ้ยนึกว่าโดด
โอ้ยรอดอยู่ โดนอันเดียว
นึกว่าหลบได้แล้วนะ
เริ่มเริ่มแล้ว
ถ้าโดนสองอันมีสิทธิ์ตาย
แพนมาอยู่กับพี่ก็ได้เดี๋ยวให้มันเวทอยู่กับ อยู่กับแพนเนี่ย
สลับคู่อะ
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
เปิด
ตัว
รอบนี้โคตร smooth เลยเหมือนเล่นเป็นแล้ว
อืม ลองเวฟที่คืนเลย
ไม่มี
น่าตายแล้วล่ะ
มา น่าจะเว็บหน้าน่าจะตายแล้วมั้ง น่าจะ เหมือนมันจะทุบเหมือนจะเหมือนมันจะทุบพื้นอีกรอบหนึ่งเร็ว
เมื่อกี้มีใครลงมาวะ
นี่นะ ยังไม่ได้ใช่ไหมเมื่อไหร่จะได้วะ
บอกว่าอย่าพูด
กูอะไม่
เฮ้ย ยิงเสียวไอ้ท่านี้อยู่ด้วยเนี่ย ตายเพราะท่านี้ทุกทีเลยเนี่ย
จะตายแล้วอีกครั้งเดียวตายแน่นอนเดียวเดียวกลาง
เข้าพุงเรียบร้อยเปิดพุงงี้
นะเออ
เอ๊ะ
เออกูงี้ก็ตาย
นี้ผ่านด้วย อุ้ยจะตายอีก
โอ้ผมไม่กดแล้วพี่แม่งเปลืองว่ะเนี้ย
<laughs> อันนี้ของกากเหรอ
ออกแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อืมมันกาก
มันไม่กะว่ามันรวมทุกอย่าง
มันรวมทุกอย่าง
มันได้สามทองอ่ะมันแต่มันรวมทุกอย่าง
ไปผ่าน ไปผ่านป่ะพี่นี่
มั่วดีจริงๆ